ป้า
เนาะ
โอ้ยหวานโอ้ย
ค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ
ปั๊บอาบดิ
<laughs> วันนี้น้ำเพชรนะคะ มาอาบน้ำกับพี่ๆนะคะ
ขึ้นต้นไม้เลยเองอ่ะ
อาบให้เพชรก่อน
ขึ้นมาดันมา
เอาไป
พี่ปั๊บตักขันอาบน้ำสิ อาบให้น้องทำไมอาบให้ตัวเองนะเออ
เออ
เย็นเย็น
ปอลงไป พี่ปอทำไมไม่ลงไป
เอาเดี๋ยว
ไปอาบใกล้ๆน้องสิ
ป้าขอหน่อย
ไปปะ
สาดน้องมาสาดน้อง
พี่จะลงนะ ลงปัก เออ เจ็บแม่งชนเลยว่ะ โอ้ย
โอ้โอ้
เออแม่งชนกูเลยว่ะ
อยู่ตรงมุมไม่ได้อะบอกคุณขนาด
ต้นไม้ดีกว่า
เออ
เจ็บแม่งชน
บอก บอกว่าเนื้อถ่ายคลิปไปเลยนะ อาบน้ำให้เพชรด้วย เพชรอยากอาบด้วยนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นเห็นไหมพี่ปาล์มขึ้นไปทำไม
โยนเล่นแรง มาเพชรเดี๋ยวพี่อาบน้ำให้ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวอาบให้
ขึ้นมาสิ อาบน้ำตาเองละ
เจ๊ โอเค
เดี๋ยว
เออ ไปเออ
เดี๋ยวไปเลย
หมอขึ้นนอน
เข้าฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้เจ็บ
เอามาขันมา เห็นไหมเพชร
นะเพชร อาบให้นะ ตัก เพชรตักน้ำ
ตักน้ำคนเร็ว
ล้างให้เพชรก่อน
มาบอกขันนะ
หนาวไหม
โอ้ขันแตก
นี่ก็สูงปอเลย สูงปอ
เพชรแล้วแม่เรียก
มา
แม่น้ำหวานดูห่วงลูกห่วงลูกหรืออยากเล่นด้วยนะ
โอ้ย ทับขาพี่นะเพชร
เอออย่าเบียด
แม่หวานเพชร
เออรถให้น้องเออ
ทำไมเล่น
ขอให้ลุยหวาน
หวาน
เออ เออกินน
ำกับแม่เฮ้ยเฮ้ย
เออไปเลย
ลบลบลบ
ถูถู
อุ้ยหนาวอ่ะ เพชรไม่หนาวอ่ะเพชร ชอบใจเลยเพชรเพชรหนาวไหม
ไม่หนาว
ดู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 เพชรทำดิ ดูดูพ่อดิ
แม่หวานอยากเล่น แตก โอ้โหน้ำเพชร
เพชรเนี่ยชนพี่แรงนั่นน่ะจุกไหมอะ <laughs>
มา มานี่
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมา
อ่ะอ่ะลีกน้องน้องจะขึ้นนะพี่ป๊อปเพชรจะตักเองอ่ะเพชรจะตักเอง
ตัก ตักตักตัก
ตักตักเลยเพชร
ตักเร็วตักไม่ถึง
อ่ะเพชรจะตักเองเอออ่ะให้เพชรตักเองอ่ะให้เพชรตักเองอ่ะเพชรตักก่อน
อะไร
กินมือน่ะ
<laughs>
อะไร
ให้อาน้ำให้น้องตักเร็วน้องอยากตักเอง ให้น้องถือขันสิน้องอยากตักอาบเอง
มาถือถือ ถือขันนี่ถือ
ให้น้องขึ้นก่อน
ขึ้นมาฉีดเพชร หมดแล้วเหรอ
<laughs>
ขึ้นมา
สี่หนุ่มนะคะ ไม่ใช่สามหนุ่มสามมุมนะคะสี่หนุ่มนะคะ บ้านนี้มีแต่ผู้ชายนะคะ ลุมน้องนะเพชรคนเดียวนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ
หนาวอ่ะ ขึ้นมาเร็วเพชรเพชร
พี่ปอบังน้องบังน้อง
พี่เพชรเอ้ยน้องเพชรขึ้นมาเร็วมานี่เดี๋ยวพี่ ตัก อ้าพ่อพ่อ
เออ
ตามหมด
เบาๆมันจะล้มไหม
ส่งน้ำก่อน ชงชง ชงตัก
เป่าใส่พี่ปอเลยเพชร
อะไร ขันมันจะแตก เอาปากกินน้ำ จบ
เป่าเออเป่าใส่พี่ปอเออ
เป่าอ่ะ ไอเดี๋ยวตักให้ เป่าเร็ว
เห็นหนูไหม
มาตัก
มาอาบอาบให้พ่อหน่อยกับเพชรหน่อยเทมาปอ
จื้อ
ถูแตก
เสร็จอาบน้ำ
เออจืม โอ้ไม่ให้พ่ออาบด้วยโอ้โอ้เพชรอาบคนเดียวโอ้ห่วงห่วงน้ำโอ้เพชรห่วงน้ำว่ะ
ตัก
โอ้
ลื่นแล้วแหม ขึ้นละหอมก่อนเดี๋ยวจะให้น้ำหอมก่อน
หอมก่อน
หอมก่อน
หอมพี่ปอก่อนหอมพี่ปอก่อน
หอมก่อน หอมก่อนดิ ว้า อ่ะน้ำ
จะเทใส่หน้าน้อง
ให้พ่อขัดให้มานี่
ให้ข้างหลังก่อน
ขัดให้ก่อนเดี๋ยวมัน
เย็นเย็นเย็น
ไม่หล่อนะไม่สวยนะ
เย็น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 
เห็นต้นใหญ่แหลมแล้ว
พ่อขัดให้ก่อน
ครับอาจืม
เกือบโดนบาดแล้ว
อะไร
เห็นต้นใหญ่เพชร
อืมอ๋อ เดี๋ยวพ่อแกะออก
เดี๋ยวเพชรมันเหยียบเป็นแผล
อืม พี่ปั๊บ
กอดก่อนกอด
อ่ะกอดอ่ะ
จะกินอย่างเดียวเลย ไหนไหนดูฟันสิ
น้อง ตักน้ำให้
เอาไป
โอ้ดูดูอ้อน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 แล้วอ้อนแล้วอยากให้พ่อไปอาบน้ำให้เลย
มานี่เร็ว
มา
มาขึ้นมาตัก่
แน
ขึ้นมาตักเร็ว
มาเร็ว
อ้อนเอาคนเดียวเลยนะนี่
ขึ้นมาตักเร็ว ขึ้นมาเร็ว ตักขึ้นมาตักเร็ว
อยากคือ
ขึ้นมาตักเร็วเพชร เดี๋ยวขึ้นมาตักเร็วนะนะ มาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวให้น้ำเออเออตัก ดูดดูดดู ดู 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 ดู
เฮ้ยพ่อได้พ่อโอ้หนักร้อนหน่อย เฮ้ยพ่อวัน
เพชร
โอ้
เพชรอยากอาบด้วย
เอาแปรงมาหน่อยปั๊บปั๊บ
เออเพชรอยากอาบกับพ่อ เป่าเป่า
เบาดี
อ่าตักมา
โอ้สวยว่ะ สวยว่ะ สวยว่ะเพชรกัดแล้ว
เป่าเร็ว
ดูผิวแล้วสวยว่ะ เออ
เออเพชรเล่นแรงว่ะ
ห่วงเอาน้ำคนเดียวเออเด็กอะไรห่วงเอาน้ำคนเดียวเออ
กอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน กอด จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
เออ
อืมอืม เฉียเพชรเอ้าเฉียเพชรขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วเฉียเพชร ขึ้นมา มามาไปกัน เฉียเพชรขึ้นมาเร็ว อ่าถูหลังถูหลัง ถูถูถู
ดูเรื่อยๆเอาปั๊บเอาแปรงล้างแปรงไว้
ถู ถูเร็วถู ถู
พอแล้ว
ถูเร็วเออสะอาดแล้ว
พอแล้วเพชร
สะอาดแล้วพอแล้วนี่จะเป็นหวัด
เพชรจะเป็นหวัดนะเพชร บอกแล้วเพชร
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วกอดก่อนกอดก่อน กอดก่อนกอดก่อน
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่ปออ่ะจุ๊บพี่ปออ่ะพี่ปอจุ๊บ
แหมเป่า พอแล้วเขาไม่ให้เองเล่นแล้ว
ไม่ยอมไม่ขึ้นแล้วไม่ยอมขึ้นละ
อาบน้ำก่อน
พี่ๆเขาขึ้นกันหมดแล้วนะเหลือแต่หนูคนเดียวนะ
หนาวแล้วเพชร หนาวแล้ว
บอกพ่อขันสบู่มาข้างนอกเลยแล้ว เร็วเร็ว
ปั๊มเอา
อ้าวขันสบู่มา
หนาว
ไม่ให้ป้าอาบก่อน
เออไปเอามา
อ่ะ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 ดูดู
กอดกอดก่อน
ก่อนละก่อนละ
<laughs>
อ่ากินอ่ะ
อาบให้เพชรหน่อย
เพชรพอแล้วเดี๋ยวเพชรจะเป็นไข้ ถึงตาของพวกพี่แล้วเลย
น้ำไม่ไหลนะคะ มาอาบน้ำกับน้ำเพชรนะคะ วันนี้ตักมาแล้วก็มาอาบด้วยกันนะคะ
บูมาปาม
น้ำเพชรหนีไปหาคุณแม่น้ำหวานแล้ว
พอแล้วมันจะเป็นหวัด
โอ้ยกินนมเล่นจนเหนื่อยกินนม
เอามา ปามเลย
กินนมค่ะ อาบน้ำจนเหนื่อยนะอาบเล่นกับพี่ๆเหนื่อยนะคะ เลยไปขอกินนมแป๊บนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ
ธรรมดาเนาะ
น้องน้ำเพชรก็ยังเป็นช่องเล็กๆนะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่ๆ เอฟ ซี ใจดีใจดีใจบุญด้วยนะคะ น้องน้ำเพชรกำลังน่ารักนะคะ เด็กน้อยหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ส่วนพี่ๆกับคุณพ่อๆนะคะ ก็มาอาบน้ำนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จให้น้องน้ำเพชรนะคะ ก็จะมาอาบน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ไหลนะคะ เราเข็นนะคะ เข็นมานะคะ สังเกตมองไปก็จะมีถังที่ปิกอัพนะคะ ค่ะ เราเข็นมาสามถังนะคะ ให้น้องน้ำเพชรหนึ่งถัง ให้คุณยายหนึ่งถังนะคะ แล้วก็
เออวานนร่องนะ
คุณพ่อควานกับลูกๆก็อาบน้ำกันนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ค่ะ น้ำเพชรเห็นน้องน้ำเพชรตัวดำๆนู่นค่ะอาบน้ำนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เอามาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมนะคะ จะมาอาบอีก กินนมอิ่มแล้วก็มาอาบอีก พอแล้วค่ะ หนูน้ำเพชรพอแล้ว
หอมก่อนหอมก่อน
พอแล้วนะคะ พรุ่งนี้อาบใหม่นะคะ อ่า พอแล้วนะคะ หนูน้ำเพชร ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ